ไม่ใช่แอนเอาไปนะ
ไหน
อ๋อเมื่อเช้านี้แอนมาเอาไป
เนี่ยของใหญ่อยู่นี่
เพราะว่านี่เราพระเจ้าบอกเมื่อแต่สร้างลืมจอย
เออเราไม่เป็นก็มืออะไร
แล้วมือเอ็นมือ
แอนว่า
อันนั้นได้อันนั้นนี่บอกเหรอได้จะซื้อนี่บอก
มันไปเลื่อนเลย
ใช่ค่ะ ใส่ชื่ออยู่กันป้า
แข่งกรุงเทพเหรอ
นี่กะจะซึ่งเลยซึ่ง
เอาเสื้อนี่เอาเสื้อนี่
ไปเรื่อยมันยังไม่ได้ไปถึง
ไป
ตุ้มโฮมยามเช้า
เด็กไปซึ่ง
นี่แปลว่าแข่ง
อืม
มาเอาไปไปเอามาเราก็ไม่ใช้ แน่ไปละมา แล้วก็บ้านไฟเด็ก
อ๋ออยู่ อ่ะ เมื่อวานเราออกกินหมดแล้วเหรอป่ะ โอ้โห
อร่อยขนาด
โทรศัพท์
แกงว่าแต่ยี่แต่อันนี้นะ
น่ะค่อยบอก
แม่
แต่คุณสุกัญญาแล้วนะ ค่อยติดสาย ค่อยกินข้าวกับปลาร้าจะเปิดทางกระเพาะลำไส้ค่อย
แซ่บแซ่บ
อ่ะไม่ได้วัดตรงพี่แล้ว ได้ได้ อันนี้กับอันนี้นี่อันนี้ เข้าตัวนี้นะ เห็นไหมเห็นอันนี้ไหม
เห็นชัดเลย
หาผ้าเหรอ แล้วเนี่ย
ไปเลย
นัว แล้วพริกมันได้การนะ
เปิดเบอร์ละอันก่อนแล้วบอก
ใช่แล้ว
เอาแล้ว
พริกสดเนาะ
พริกสด แต่ที่มันไม่แก่ไง นัว
แล้วนั่นละลูกโดด
มันแซ่บ
ร้าน
อาหารเริ่มลดอาหาร
อืม
จ้าป่าบาน
อืม
ปลาร้าวิ่งหนี ปลาร้าไม่ค่อยจิ้ม
มันไม่มีที่ทิ้ง
สุดยอดมากเลยนะ เนี่ยเจริญอาหารทุกคนแล้วก็ พริกเข้าไป ฉีกเนี่ยฉีกซ่า เข้าไปพริกเข้าไป ว่า
นะ
ข้าวก็ร้อน
เข้าไป
เพื่อน
มันก็คือเข้ากันดีนะ
ปาดเหนียวขนาด
มันจะเหนียวมันตัวสุด
บอกเพื่อคืน เขาก็ห้อย
นะ
แต่สุดยอดทุกคนคือมันเจริญอาหารมาก ที่เรากินข้าวไม่ได้แล้วก็ จัดไปพริกไป หนึ่งทุกคน แล้วก็มะเขือคืน เหนียว
ไอ้คนไทยก็น้ำลายไหลไป
คนได้แล้ว อย่าไปมองมองกล้องพอเออ
แซ่บ
อ่า
จริงๆมันนัวแซ่บอยู่โอเค มันก็คืนส่งปากเอาเอ็มนี่เลยบอก
ย่า ย่ามาดู
แล้วนะ เกลือพริกมันก็พอดีไง
มันไม่เป็นธรรมชาติย่าเร่ง
ไม่แก่
เอาลงบ่
ซูมเยอะเกินไปก็ดูดิ
เอาลงมาเอาลงมา
มาดูดิเห็นไหม
อืม
เอาลงมา
นี่
เออเอออ่ะ
ไอแอนไปแล้วบอก
ไปแต่2 โมง
แต่ว่า
แอนล้างถ้วยเนี่ยมีเหย2 โมงแล้ว
อายเวลา2 โมง
ตรงต่อเวลา
ตรงต่อเวลา
ป้ากี่ขาแกจะบอกกี่ขาลูกเอ้ยวะ
เป็นพนักงานดีเด่น
ไม่ตรงต่อเวลา
เขาเป็นพนักงานดีเด่นอยู่แล้วเขาตรง
ไม่ดีเด่นก็ไม่ได้แล้วเพราะมันเหลือคนเดียว
เขามีความรับผิดชอบสูง
เหลือคนเดียวแล้วมันเด่นคนเดียวเลย
เขามีความรับผิดชอบเขาสูง แล้วก็เขาจะทำงานออกมาดี
ไม่เด่นก็ไม่ได้แล้วมันเหลือคนเดียว ต้องมีมะเขือเปราะแบบมะเขือม่วงๆละลายๆมันจะกรอบ
อืม
เออแล้วบอกเขาต้มขนมมา ขนมข้าวต้มห้ามาโต๊ะผักเลยนะ ที่มันเราไม่บ่ายได้เรื่องมาให้อุ่นเลย
แม่สุกัญญาแกจะให้ ดินมาถมตรงไอ้ที่มันตรง เราจำลองอ่ะที่เราเทปูนไม่หมด
อืม
ให้มันเต็มน้ำไม่ขัง
อืม อ๋อ
ก็ไม่ได้รับสายแกก็คุยอยู่
ป้าจะบ้านเราได้เวลาปลากระดีออกตากแดดแล้ว
อืมวันนี้
แดดแล้วเนาะ
แดดมันดี
วันนี้แดดแล้ว ปลาแดดเดียวปลาแดดเดียวแล้ว
ไม่ใส่ไปอะไรเดียว
ปลา FC ส่งมาให้
ปลา
อืม มืดมายังเนี่ย เราถ้าจะเอ็มไปซื้อว่า
แมนเออ
ของเหรอ
มึงก็อาบน้ำเพิ่งก็ข่อย ลูกเจ้าหน้าสิ
ฮะ
ลูกเจ้ามึงก็อาบน้ำเพิ่งก็ข่อย
แล้วมันอาบน้ำมันเอามาแล้วบอก
ผมไปกับมันก็ได้
ปลาร้าปลากระดีเนี่ยน่ากินมากเลย
อืม
ถามว่า
เนาะใส่ส้มตำใส่นึ่ง
บอกก็ได้
หืม
เพื่อข่อยมาแล้วบอก
จากพอยังไม่เห็นนะ
ยังรถยังอยู่ รถยังอยู่จอดอยู่หน้าบ้าน พอดีไปเอาไอ้ กับข้าวมาเมื่อกี้ อาบน้ำบ่
มันอาบน้ำ
แม่น
ย่าชี้ไปบอกค่อยนะค่อยนะ ยังอาบยังไม่ได้อาบค่อยอาบจนเสร็จความมันแล้วอย่าง
เออยังมีออกมาเพราะว่ามันออกมาแล้ว
ตักใส่ใจเอ็ม เด็กตักมาเลยไม่ต้องเกรงใจ
ตอนเราพริกลวกปากกับบาน
เออเดี๋ยวจะมัน ทอดไหม
ลอง
ถ้าสมในปิ้งให้ไปตองกับแซ่บนะ
อืม
ปิ้งล่างเย็นๆล่างแล้วก็ปิ้ง นุ่ม ค่อยของคุณออกมาคุณมาใช้นะ ป้าค่อย
มันกลางนี่แหละ
อืม
เอาเผา
ปลามาแล้วนะคะ
ปลาหนึ่ง ปลาหนึ่งปลาหนึ่ง
กินแล้ว กินข้าวกับปลาเด้
ไปกินข้าวเยอะๆอย่ากินข้าวน้อย
ป้าจะกินแค่นี้แหละ
ถือว่าลายแล้วกินข้าวกับประเด็น
ไม่เคยเห็นกินเยอะสักที ไปไหนก็แล้วแต่ กินแค่เนี้ย
เน้นข้าวเป็นหลัก
กินข้าวหลายกว่าเด็ก
เหมือนป้าที่บ้านนั่นแหละ ไปไหนก็ขนาดกินโต๊ะจีนป้าที่บ้านยังกินนิดเดียวเอง
ต้มถ้วยเดียว
ข้าวต้มยังไม่หมดเลยถ้วยหนึ่ง
มาจัดการหัวมันก่อน
บุฟเฟ่นะ
คือรถเสาร์อาทิตย์ไม่ได้
โอ้
ตามหัวได้เนี่ย
โอ้เรา
เสาร์อาทิตย์
ตามมา
ถ่ายช็อ
ไม่ได้ตำไทยก๋วยเตี๋ยว
หัวเนี่ย
ตย่าชีกินหัวปลาก็ด้วย
ได้ใช่ไหม โอเคจัดไปเดี๋ยวให้บอก
เอาไหมเอาไหม
นึกสูแล้ว
เดี๋ยวโทรศัพท์ป้าออกก่อนมันจะยาก
นึกได้แล้วสัญญา
ก็ตามกินเรานี่แหละแล้วก็มีนางรำที่แบบ
อันไปเถอะเขาอันนั้นกินเถอะ
ฮะ
มาแล้วหัวปลาของโปรดยาชิ
ที่ตะกระไปแล้วนะไปคุยเขา
เอาแล้ว
ใช่มืดมาเดี๋ยวมาเอากับข้าวที่ออฟฟิศเด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เฮ้
ครับเดี๋ยวผมไปกับมันกัน
ฮะ เอออ๋อไปซื้อของ
ผักมาแล้ว
เอาหัวปลามาแล้ว
ไป
อืมอืม
ไปกับย่าก็ได้มันมีเอามากเลยไม่เป็นเถอะย่าพาไป
อืม อืม
ลูกกุญแจอยู่น้ำพุอยู่น้ำปูบ่ อยู่น้ำปลาบ่
กินข้าวครับ
เอามา
กินข้าวก็ไป
น้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มเปรี้ยว
อืมแซ่บแซ่บ ของโปรดย่านะหัวปลาขอให้มีหัวปลานั่นแหละ สุดยอดอาหารหลักของย่า
ส่วนป้าแตนก็คือปลาแดก
อืม
ปลาแดกตอนหนึ่งก็อิ่มแต่คอยต้องหัวปลาหัวหนึ่งมาคอยที่เงินไปกินเงินเจ้า
มาไม่มา
อืมมาเนี่ย แบบนี้เขาจะทำแบบนี้มันจะตีเงินจุเจ้านะใช่ไหม
เอาน้ำจิ้มไหมจ่าเอ็ม
ไม่
เอามา
ผมจิ้มเกลือ
ย่าคอยลืม
ลืมมา
หัวปลา ใส่ถัง
ฮะ
เมื่อวานก็ซื้อปลาเผามาให้ลูกมันไม่กินหัวปลาคอยลืม
บ่ อ๋อ
โอ้ใส่แล้วพี่น้อง
บ่ เออบ่
เสร็จแล้วเสร็จถังไปแล้ว
ลืมนี่ถึงยากเลย
ลืมตัวนี้ <laughs> ลืมกินสัญญา
ไม่เมื่อคืนน่ะพ่อม
อืม
กบปลาป้ายังเอาเด้อ
อืม
เอาแม่มันบอก มาเสื้อมันหิ้วไปป้าแม่มันหิ้วเข้าไปในเฮือนแล้ว โอ้ยอันนี้ก็
เพราะฟางเขา จะไปเขาไม่กินไก่ ฟางเขาไปกินไก่นะ
อืม อืม
ใช้
แต่เขาจะเลือกกินเฉพาะตรงแบบ ที่อย่างนี้น่ะหมูเขาก็ไม่กินนะดูนี่
เออ
ฟางอยู่ๆเขาไม่กินหมูเลยอะย่าเออ
กินแต่ปลาบ่
เออแล้วแต่ปลาเผาเมื่อวานก็บอกเออถ้าอย่างเงี้ยพอกินได้
ปลา อะไรยังบ่นะสดแล้ว
ก็เลยเออจะมาอยู่ๆลูกไม่กินหมู
มันต้องก่อไฟย่างนี่แบบนี้
ก็ยังงง
เออ
เรานึ่งแบบนี้มันก็เหมือนเดิมแหละ
จับหลาย
เนาะเราต้องก่อไฟดู
เปิดน้ำไว้บ่
พ่อป้า
เออบอกนึกว่าเปิดน้ำ ค่อยเงาป้าเขาก็เอ็ดกันไปเนาะ
อืมแต่ต้องจิตใจนะจิตใจน้ำแกงของเจ้านะ
เออแกงแซ่บนะ
นัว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 
แซ่บได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เต็มที่เต็มที่
ไม่ค่อยได้กินนะ
แกงเห็ด
ค่อยชอบกินปลาแห้งหรือกินปลาส้ม
บ่ค่อยได้กินจ้าวะ
อาหารไทย
ค่อยโยนหาง
แม่นบ่
ที่นี่ใกล้เลย
อืม
อาหารอีสาน
อืม
เขาครัวคนไทยบ่
แม่
คนไทยนี่ก็จะมีกับข้าวหลากหลายเนาะเอ็มเนาะ อืม แต่ถ้าแต่ครอบครัวใครก็แล้วแต่
มันเป็นสากล
อืมมันมีผัดมีแกงมีต้มบางทีก็ผัด
ของปรุงก็เยอะ
น้ำพริกต้ม
อืม
อย่างเงี้ยสามอย่าง
ของปรุงก็เยอะ
อืม
บ้านเฮาไม่ยัง
เนี่ย
พอจะให้ได้ผงชูรส
มาแถวนี้เราเห็นตำมันง่ายๆกันทั้งนั้นเลย
เออ
รสปลาแดกเนาะ
อืม
ผงชูรสปลาแดก
แล้ว
เมื่อก่อนน้ำปลาก็ไม่ได้กินได้กินแต่ปลาแดก
อยากกู้เงิน15,000ด่วนสมัครพร้อมเน็ตได้ไหม ได้ค่ะ อนุมัติใน1 ชั่วโมงจริงไหม จริงค่ะ เงินเดือน10,000สมัครได้ไหม ได้ค่ะ เริ่มต้น8,000 บาทค่ะ ได้ค่ะ สมัครยากไหม ไม่ยาก
มาไปซื้อของก็อย่าไปอันนั้นพอมาฉีดยาพร้อม
ซื้อหาเนี่ย
ซื้อวัคซีนมาครบ
ซื้อเสีย
ฉีดที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลบ้านม่วง
ไปซื้อ
สิริท่ามไปซื้อบ้านม่วงแม่นบ่
อ๋อ ซื้อทำ
อ่า
ได้อิ่มแล้วเหรอ
แล้วกินแล้ว
แกงไม่ลดเลยนะแกงอ่ะ แกงอ่ะ
มื้อเที่ยงยังรออยู่
ไม่ลดเลยปกตินี่ซดหมดแล้วเนี่ย
ไม่ก็กินตำแตงมาก่อนแล้วไง
ว่าแล้วเจียว
ก็ถึงฟ้าแต่งแล้ว
อืม
โอ้โห
อืม ฟ้าจุบขับประดาอยู่สาย
ผู้ในการแล้วเนี่ยเรื่องแล้ว
เห็นบ่ข้างล่างข้างล่าง
อ๋อ
ปีนให้แน่
เดี๋ยวก็จะไปปิด เขาบอกว่ากินข้าวให้ปิดฝาเดี๋ยวผัวจะทิ้ง
เหรอ
เราทิ้งผัวก่อน
เฮ้ยพูดไปตลกตลก
ไม่อยากว่าเอาเลย
นี่เอาไปทำข้าวผัดเลย ข้าวสวยๆเนาะ เป็นเม็ด
เอาผัดเต้าหู้ให้มันแข็งนิดนึง
งามๆแข็งๆหน่อย แต่ค่อย
ไม่อย่าให้มันอ่อนมากเกินไป มันจะได้ร่วนสวย
ค่อยนิ่มๆอ่ะเก็บนะคะมื้อเที่ยงเรายังรอ
แต่ไม่ได้แข็งแบบแข็งโป๊กนะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี
จ้า